ฮัลโหล อ่า ครับ อ่า เฮีย เอาตามนี้เด้อเฮีย ก็เฮียหาแบบมาเนาะ แล้วก็ลอกแบบนะครับ ลอกแบบที่สำคัญมันก็จะมีอยู่ตรงโค้งเนี่ยนะครับ ความสูงตามของเขานะครับ ตามแบบความสูงของเขาก็คือ สี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ก็คือตรงนี้เนาะ ตามแบบอะเนาะเฮีย อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็คือระยะช่วงเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือตามแบบนะครับ จะมีเส้นโค้งสองเส้นนะครับ เส้นในกับเส้นนอกนะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าทำโค้งเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวพื้นข้างใน ช่วงนี้จะพื้นข้างในนะครับ เราก็ลอกเส้นมานะครับ แล้วพอเราลอกเส้นแล้วเนี่ย เราก็จะแบ่งเป็นสอง สองส่วนนะเฮีย ก็คือ อ่าทำเป็นเส้นกรอบข้างนอกแบบนี้นะครับ อ่ามันเป็นเส้นเดียวกันเนาะ เอาไว้ตัดให้ได้ตามขนาดนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นข้างในนี้นะครับเฮีย ตัวนี้ก็คือเอาไว้ทำพื้นตรงนี้แหละ ตรงที่มันไม่ได้โค้งเหมือนพวกเขาเนี่ยนะครับ โอเคเนาะ ดูวิธีทำนะครับ อ่ะกลับมาที่เด็กตัวนี้กับตัวนี้ก่อน โอเค อันดับแรกก็คือ <coughs> เราใช้คำสั่ง to rail sweep นะครับ อ่า to rail sweep อ่า อันนี้เลือกเป็นเส้นแรกนะครับ อันนี้เลือกเป็นเส้นที่สองนะครับ อ่า ก็สังเกตเริ่มจากตรงนี้เหมือนกันสีเขียวๆเนี่ย ต่อไปก็คือเราจะเอาตัวเนี้ยนะครับ เป็นทำโค้งตามแบบนะครับ แล้วเราก็ add cost เข้าไปนะครับ อ่า สังเกตว่าให้ไอเลขหนึ่งสีแดงตรงเนี้ย มันอยู่ตรงกับไอเลขหนึ่งตรงเนี้ยนะครับ อ่า อันไหนที่เลือกก่อนก็จะเป็นเลขหนึ่งสีแดงนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกเส้นนี้ก่อน มันก็เลยเป็นเลขหนึ่งสีแดง โอเค ต่อไปนะครับ อ่า ให้เราติ๊กตรงนี้ออกนะเฮียนะครับ scale height เนี่ยเอาออกครับ แล้วมันก็จะสร้างความสูงเท่าเท่ากับที่เราออกแบบไว้นะครับ โอเค เราไปที่หน้า สาม ดี View อ่า นะครับ ที่หน้า สาม ดี View กด Calculate อ่า จะหน้าแตกไหม ดูก่อน อ่า โอเค ไม่น่าแตกนะครับ อ่า เขาจะได้ครึ่งวงกลมแบบนี้ก่อน อ่า นะ ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วปิดไป เฮียปิดไปนะครับ กลับมาหน้า สอง ดี View นะครับ ต่อไปเราจะทำส่วนนี้ เราจะทำส่วนตรงนี้ อ่าเราไปที่ layer ที่ที่เราทำไว้นะครับ นะก็คือเนี่ยส่วนตรงนี้นะครับ อ่า double click ครับ ใช้ Shape Edit อ่าคือเราจะทำให้มันขึ้นมาตอนนี้มันยังไม่มี อ่าก็ใช้ Shape Edit ความสูงก็คือ สี่สิบสี่จุดสี่แปด เอามาจากตรงไหน ก็มาจากตรงนี้เนี่ยเนี่ย สี่สิบสี่จุดสี่แปด นะครับ อ่า ผมก็ ใช้คำสั่ง merge height นะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่ทับกัน มันขึ้นมาคำสั่ง merge height นะ อ่า นะครับ ก็จะได้ปิดแบบนี้ นะครับ อ่า เนาะ โอเค มันจะมีช่องอะไรบ้าง ช่างมัน เดี๋ยวเราไปใช้คำสั่ง นั้นเก็บอีกครั้งหนึ่ง โอเค ต่อไปนะครับ ตอนเราสร้างจริงเนี่ยมันจะไม่ได้ขนาดตามที่เราต้องการเป๊ะหรอก เพราะว่าขอบเขตมันมันจะมีเราต้องสร้างเกินออกไปหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะมาตัดมันนะครับ อ่า กลับมาตรง อันนี้เสร็จแล้วนะเฮีย เสร็จแล้ว อันนี้กลับมาตรงนี้นะครับ ก็คือ ก็คือไอ้เส้นหวีใหญ่เนี่ยที่เราทำไว้นะครับ ที่บอกว่าจะมาครอบมันนะครับ อ่ากลับมา สาม ดี View อ่า นะครับ อ่า double click ใช้คำสั่ง zero red นะครับ อ่าทำให้ดู เห็นไหมครับว่าเวลาเราสร้างเนี่ย เราต้องสร้างเกินออกไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราใช้คำสั่ง zero red นะครับ แบบหนึ่ง อ่า มันก็จะได้ขอบที่เรียบเสมอกันนะครับคราวนี้ โอเค เนาะ อ่า ไอ้พวกรูๆเนี่ย เข้ามา relief แล้วก็ remove small hole นะครับ อ่า เดี๋ยวมันเก็บให้ หายหมดนะครับ โอเคเนาะ โอเค เราได้แบบแล้ว นะครับ ได้แบบแล้วนะครับ ตามที่ต้องการ ต่อไปเราไปตัดนะครับ อ่า ตัวนี้ปิดไป ก็เปิด Toolpath นะครับเนี่ย เปิด Toolpath อ่า เราจะใช้ ball nose เนาะ อ่า ball nose ขออนุญาตกลับมา สอง ดี View นะเฮียนะ โอเค อ่า เราก็เลือกเส้นก่อน อ่า ใช้ ball nose นะครับ เอา select vector นะครับ select vector ก็คือเอาเฉพาะไอ้ตรงเนี้ย นะครับ เรามาก็ อ่า เลือก ball nose หกมิล อ่า ผมใช้ ball nose หกมิลนะเฮีย อ่า ball nose หกมิล select ครับ แล้วก็อ่าก็ความละเอียดสัก ศูนย์จุดแปด แล้วกันนะครับอยากได้ละเอียดก็ใส่เอาเด้อ โอเค แล้วก็มากำหนด อ่า material นะครับ setup อ่าในที่นี้มันประมาณ สี่สิบสี่ จุดกว่านี่แหละ เฮียก็ไปตัดแผ่นไม้มาสัก สี่สิบห้า มิลนะครับ อ่า แล้วก็เผื่อไว้ใส่ตอนข้างล่างสักครึ่งมิล นะครับ ก็เลยกำหนดเป็น สี่สิบห้า นะครับ เพราะ สี่สิบสี่จุดห้า บวกอีกเผื่ออีกครึ่งมิล นะครับ ก็เลยกำหนดเป็นไม้หนา สี่สิบห้า นะครับ ก็เลือกตามนี้ ครับ ใส่ค่าตามนี้ โอเค save Z สิบอะไรพวกนี้เฮียรู้จักอยู่หรอกเนาะ <laughs> โอเค กด calculate now ครับ เจิดอ่า กลับมาดูที่หน้า สาม ดี View นะครับ อ่า <coughs> ซิมเลยเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เอาแบบ fast นี่แหละ ปืด โอเค ก็จะได้รูป แบบเราแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปทำไฟล์ตัดนะครับ ก็โปรไฟล์ธรรมดา เลือก สอง ดี toolpath เลือก create profile ธรรมดานะครับ เป็น outside หรือก็คือ สี่สิบห้า เพราะว่าเราตัดให้มันออกมาจากชิ้นงานชิ้นใหญ่ จากวัสดุนะครับ ก็ ผมก็จะใช้ n มิล หกมิลนะ ของเฮียมีอะไรก็ใช้นั้นรถเดอร์บ่ต้องมาตามผม อ่า ครับ ก็ ค่านี้ก็เฮียไปตั้งเอา step down จะลงข้างละเท่าไหร่ก็ตั้งเอา calculate now ครับ อ่า เสร็จแล้วก็ไปตัด นะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะได้ชิ้นงานออกมา จบ เข้าใจ เนาะ นะ เข้าใจโลดพอเข้าใจก็เข้าใจโลด <laughs> โอเค ครับผม อ่า ขอบคุณครับเฮีย